อะไรคือสาเหตุของการติดเฮโรอีน คำถามง่ายๆแบบนี้จะถามทำไมครับ ของมันแน่อยู่แล้วครับ ใครๆก็รู้ ก็เฮโรอีนนั่นแหละครับที่ทำให้คนติดเฮโรอีน หลักการก็คือว่าถ้าเสพติดเฮโรอีนสัก ยี่สิบ วัน พอวันที่ ยี่สิบเอ็ด เราก็จะอยากยาอย่างรุนแรง เพราะในยามีสารที่ทำให้ติดครับ ถึงเรียกได้ว่ายาเสพติดเนี่ยแหละครับ แต่มันมีมากกว่านั้น เรื่องยาเสพติดที่เรารู้ใช่ว่าจะถูกต้องเสียทั้งหมดครับ สมมติว่าคุณกระดูกหักเข้าโรงพยาบาล หมอก็จะให้ไดโมฟีนระงับอาการปวดหลายสัปดาห์หรือหลายเดือน ไดโมฟีนก็คือเฮโรอีนนั่นแหละ มันแรงกว่าเฮโรอีนที่ซื้อขายกันตั้งหลายเท่า เพราะมันไม่ได้ผสมสารอื่นๆลงไปอย่างที่พ่อค้ายาทำครับ มีคนมากมายใกล้ๆตัวคุณรับเฮโรอีนชั้นเลิศนี้จากโรงพยาบาล บางคนก็น่าจะติดยาใช่ไหมครับ แต่การศึกษาอย่างใกล้ชิดพบว่าไม่ใช่ แม้แต่คุณย่าที่ผ่าตัดสะโพกก็ไม่กลายเป็นคนติดยา ทำไมล่ะครับ ทฤษฎีใหม่ว่าด้วยการเสพติดนี้ผ่านการทดลองหลายครั้ง ตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นการทดลองที่แสนธรรมดาเลยครับ คือเอาหนูมาใส่ไว้ในกรงที่มีน้ำดื่มให้สองขวด ขวดหนึ่งเป็นน้ำเปล่า อีกขวดเป็นน้ำผสมเฮโรอีนหรือโคเคน ทุกครั้งที่ทำการทดลองแบบนี้ หนูจะกินแต่น้ำที่ผสมยาเสพติด กินอยู่อย่างนั้นจนตายในที่สุดครับ แต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บรูซ อเล็กซานเดอร์ อาจารย์จิตวิทยา สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติในการทดลอง นั่นก็คือหนูถูกขังไว้ในกรงเพียงตัวเดียว ไม่มีอะไรให้ทำ นอกจากกินน้ำผสมยา เขาได้คิดว่าลองเปลี่ยนอะไรสักนิดดีไหม โดยเขาได้สร้างสวนสนุกสำหรับหนู สวรรค์ของหนูทดลองทั้งหลายเลยครับ มีลูกบอลหลากสี มีท่อวางไว้ให้วิ่งเล่น มีเพื่อนๆหนู และแน่นอนว่ามีเซ็กได้มากมายอีกด้วย เรียกว่ามีทุกอย่างที่หนูต้องการเลย ในกรงก็มีขวดน้ำสองแบบ นั่นก็คือน้ำเปล่าและน้ำผสมยา แล้วเรื่องน่าตื่นเต้นก็เกิดขึ้นครับ ในสวนนั้นพวกหนูแทบไม่แตะต้องน้ำผสมยาเลย ไม่มีหนูที่มีทีท่าว่าอยากจะกินน้ำนั้น ไม่มีหนูตายเพราะรับยาเสพติดเกินขนาด แต่ก็อาจเพราะมันเป็นหนู ที่จริงแล้วก็มีการทดลองกับคนด้วยนะครับ ในสงครามเวียดนาม ทหาร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เฮโรอีน คนทั้งบ้านก็ตื่นตระหนกครับ กลัวว่าหลังจากสงครามสงบแล้วเนี่ยจะมีทหารผ่านศึกติดยาเสพติดเต็มเมืองไปหมด แต่จากผลการศึกษาก็พบว่าทหารเหล่านั้นไม่ได้ไปค่ายบำบัด ไม่ต้องทำอะไรเพื่อเลิกยา แต่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพวกเขาหยุดได้ทันทีที่กลับบ้านครับ ถ้าคิดตามทฤษฎีเดิมแล้วก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้านึกถึงทฤษฎีของอาจารย์อเล็กซานเดอร์ มันเป็นไปได้อย่างแน่นอน เพราะถ้าเราอยู่ในป่าลึกในประเทศที่ไม่เคยคุ้นเคย มีหน้าที่ต้องฆ่าคน อาจจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับ การเสพเฮโรอีนก็เป็นทางเลือกหนึ่ง แต่พอกลับบ้านมาเจอครอบครัวเพื่อนฝูงก็เหมือนหนูที่ย้ายจากกรงที่ไม่มีอะไรเลย ไปอยู่ในกรงที่มีสวนสนุก สาเหตุไม่ใช่สารเสพติด แต่เป็นสภาพแวดล้อมครับ ลองมองอาการเสพติดในมุมใหม่ มนุษย์เราต้องการเชื่อมโยงกับคนอื่นๆ ถ้าเรามีความสุขดี แข็งแรงดี เราก็ปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นๆได้ แต่เมื่อเราทำไม่ได้ เพราะเจอเรื่องโหดร้าย ถูกทอดทิ้ง หรือช่วงจังหวะที่ชีวิตตกต่ำ เราจะเชื่อมตัวเองกับสิ่งที่ทำให้เราสบายใจ เช่น เช็คหน้าจอมือถือตลอดเวลา ติดหนังโป๊ ติดเกม ติดสื่อ ติดพนัน ติดยา เราต้องเชื่อมตัวเองกับอะไรสักอย่าง เพราะมันคือธรรมชาติของมนุษย์ เราป้องกันไม่ให้เราไปติดอะไรร้ายๆ ก็คือต้องติดอะไรดีๆครับ ปฏิสัมพันธ์กับคนที่เราอยากอยู่ด้วย การติดยาเป็นเพียงหนึ่งในหลายๆอาการของการถูกตัดขาดจากสังคม ซึ่งเกิดรอบๆตัวเราทุกวัน เรารู้สึกได้ตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา คนอเมริกันมีเพื่อนสนิทน้อยลงอย่างน่าใจหายเลย ในขณะเดียวกันพื้นที่ว่างในแต่ละบ้านก็ขยายขึ้นอย่างรวดเร็ว เลือกพื้นที่ทิ้งเพื่อน เลือกสิ่งของทิ้งสังคม เราเปิดสงครามกับยาเสพติดมาเนิ่นนานแล้วครับ แต่ยิ่งสู้เหตุการณ์ยิ่งเลวร้าย แทนที่จะช่วยดูแลประคับประคองให้ชีวิตเขากลับมาเหมือนเดิม เรากลับผลักเขาออกไปจากสังคม พวกเขาไม่มีโอกาสหางานเพื่อสร้างชีวิตใหม่ ทันทีที่เราจับได้ว่าเขาติดยา เราก็แทบไม่ใยดีกับเขาอีกเลย เราเองนั่นแหละที่เป็นคนจับเขาไปใส่ในกรงนั้น เมื่อเขาตกอยู่ในสภาวะลำบาก เรากลับทำให้เขารู้สึกแย่กว่าเดิม และตำหนิเขาว่าทำไมไม่ยอมดีขึ้นสักที เราเชื่อมานานแล้วนะครับว่าการเลิกยาจะสำเร็จก็ต่อเมื่อคนเลิกยาทำให้มันสำเร็จได้เอง เราน่าจะนึกถึงการรักษาจากสังคมด้วย เพราะจริงๆแล้วเราทั้งหมดนั่นแหละที่มีปัญหา เราต้องช่วยกันสร้างสังคมที่เป็นเหมือนสวนสนุกของพวกหนู ไม่เป็นกรงขังเดี่ยวแบบเดิมๆ เปลี่ยนวิธีปฏิสัมพันธ์ที่แปลกประหลาดให้เห็นตัวตนของคนที่เราสื่อสารด้วย คำตรงข้ามของการติดยาไม่ใช่การเลิกยา แต่คือการเชื่อมตัวเองเข้ากับคนอื่นๆได้นั่นเองครับ